สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา พูดกฎหมายอาญานะครับ พูดถึงเรื่องการดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทนะครับ คือข้อความที่ว่าพ่อมึงโกง มึงก็โกง ข้อความอย่างนี้นะครับ เป็นข้อความซึ่งทำให้ ผู้ถูกกล่าวถึงเนี่ยได้รับความเสียหาย ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชังจาก บุคคลใดอื่นนะครับ เป็นข้อความ ดูหมิ่น เป็นข้อความ ดูหมิ่นนะครับ และถ้าหากว่าเป็นการพูดต่อบุคคลที่3แล้วเนี่ย ข้อความดังกล่าวนี้ก็จะถือว่าเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท ความผิดฐานหมิ่นประมาทนี่องค์ประกอบสำคัญคือต้องมีการใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3จนเป็นเหตุให้ เขาได้รับความเสียหายเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชังนะครับ นี้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับว่าเกิดโทรศัพท์ นะครับ โทรศัพท์ไปแล้วไปพูดว่า มึงโกงพ่อมึงก็โกง นะครับ ข้อความดังกล่าวนี้จะเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าไหม นะครับ ปัญหาว่าโทรศัพท์กันอยู่เนี่ย นะครับ ก็มีคำวินิจฉัยชี้ขาดความเห็นแย้งที่ 158/2553 นะครับ วินิจฉัยเอาไว้นะครับว่าการ พูดข้อความ ดูหมิ่น นะครับ ทางโทรศัพท์เนี่ย ตัวผู้เสียหายก็ไม่ได้อยู่ในที่นั้น นะครับ ไม่ได้เป็นการกระทำซึ่งหน้า เพราะฉะนั้นการกระทำดังกล่าวนี้ จึงไม่เป็นการ ดูหมิ่นซึ่งหน้านะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นความผิด หรือกรณีที่ว่า ส่งจดหมายลงทะเบียนนะครับ ไปหาผู้เสียหายแล้วก็ข้อความดังกล่าวเป็นข้อความที่ ดูหมิ่นเดียมาดบอกว่าพ่อมึงโกง มึงก็โกง โค่นมึงก็โกง นะครับ เจตนาคือต้องการส่งให้ผู้เสียหายเท่านั้น โดยส่งเป็นจดหมายลงทะเบียน ปรากฏว่าพอส่งมาปั๊บ เลขา ก็เปิดอ่านก่อนเพื่อจะนำเสนอผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้านาย ถึงแม้ว่าตัวเลขานี่จะได้รู้ ตัวเลขานี่ก็จะถือเป็นบุคคลที่3นี่หาได้ไหม นะครับ จึงไม่ครบองค์ประกอบความผิดของความผิดฐานหมิ่นประมาท เพราะหมิ่นประมาทนี้ต้องเป็นการใส่ความบุคคล อื่นต่อบุคคลที่3แม้เลขาจะมารู้ข้อความแต่เป็นก็เป็นเรื่องนอกเหนือเจตนาของ ทาง ผู้ต้องหา หรือนอกเหนือเจตนาของจำเลย เพราะจำเลยนี้มีเจตนาส่งจดหมายลงทะเบียน ตอบรับไปยังผู้เสียหายเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นแม้จะมีบุคคลอื่นมาเปิดอ่านก็ถือเป็นเรื่องนอกเหนือเจตนาก็ถือว่าการส่งจดหมายเนี่ยมันไม่มีบุคคลที่3เกิดขึ้น ต้องเป็นการใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3เมื่อ มีบุคคลที่3เกิดขึ้น นะครับก็ไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 110/2516 บัญญัติไว้เป็นบรรทัดฐานครับ ครับแล้วคราวหน้าพบกันอีกนะครับแล้วมาดูนะครับว่า จะพูดเรื่องอะไรยังไงนะครับครับสวัสดีครับ